สำหรับปัญหาโลกร้อนนะครับเป็นปัญหาใหญ่ของประชาคมโลกนะครับทุกคนเนี่ยควรจะมีส่วนในการร่วมจัดการปัญหานี้ร่วมกัน ในส่วนของ ITMX เองเราก็โชคดีนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมการให้บริการทางการเงิน ซึ่งโดยตัวเนื้อบริการเองเนี่ยมันช่วยลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยประมาณ 15-20 เท่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้เงินสด
ในปีนี้บริษัท National ITMX เรานะครับได้สนับสนุนโครงการปลูกป่า Care the Wild ของตลาดหลักทรัพย์จำนวน 10 ไร่นะครับไร่หนึ่งก็ได้ประมาณ 200 ต้นนะครับรวมแล้วคิดว่าได้ประมาณ 2,000 ต้น ซึ่งต้นไม้ 2,000 ต้นนี้เราจะดูแลตลอดระยะเวลา 10 ปี ภายใน 10 ปีจะโตขึ้นแล้วก็เป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็สร้างความชุ่มชื้น สร้างสภาพแวดล้อม แล้วสร้างความสมดุลให้กับโลกด้วยนะครับ
พื้นที่ที่เราทำโครงการในวันนี้เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ป่าชุมชนบ้านศกลึกตำบลกระบอกเตี้ยนะฮะโดยทางผู้นำชุมชนก็อยากจะเห็นป่าเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์มีการดูแลรักษาทางชุมชนเองเขาก็เลยขอไปทางกรมป่าไม้เพื่อจัดตั้งเป็นป่าชุมชนโดยตลาดหลักทรัพย์เองเราก็พยายามคุยกันว่าถ้าตรงนี้เราอาจจะหาพันธมิตรทางบริษัท ITMX เองก็เสนอมา 10 ไร่ก็วันนี้เราก็ได้ปลูกสำเร็จไปทั้งหมด 2,000 ต้นสิ่งที่ทาง ITMX ทำมันจะช่วยเหลือประเทศชาติในแง่เพิ่มพื้นที่ป่าจาก 33 ล้านไร่อยากให้เป็นเป้าหมายของประเทศคือ 40 ล้านไร่ท่านเป็นส่วนหนึ่งแล้วลักษณะการปลูกวันนี้มันเป็นการปลูกแบบ intensive เราปลูกด้วยหลักวิชาการจริงๆใส่ปุ๋ยให้ความชื้นโดยการใส่โพลิเมอร์เข้าไปก้นหลุมและการดูแลบริษัท ITMX ให้การดูแลต่อเนื่องภายใต้โครงการ Care the Wild เนี่ย 10 ปีซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยในหลักของวิชาการด้านป่าไม้เนี่ยยังไงต้นไม้ก็รอดแล้วก็รอดทุกต้นด้วย 10-20 ไร่ไม่เป็นไรขอให้ท่านได้ร่วมมือกับเราผมว่าอย่างน้อยช่วยกันทุกๆฝ่ายร่วมมือกันก็จะทำให้โลกเราดีขึ้นนะครับ
สำหรับโครงการ CSR นะคะของบริษัท National ITMX ในปีนี้นะคะมีชื่อว่าเพาะรักป่านะคะ โครงการนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่จะช่วยคืนพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้นะคะ รวมถึงเป็นส่วนที่จะช่วยสนับสนุนนะคะ การที่จะลดก๊าซเรือนกระจกนะคะของโลกใบนี้ให้เหลือศูนย์นั่นเองนะคะสำหรับเหตุผลนะคะที่ทางบริษัท National ITMX นะคะได้ไปร่วมกับโครงการ Care the Wild นะคะสำหรับการเป็นภาคีในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าโครงการนี้นะคะถือได้ว่าเป็นโครงการที่มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระเบียบแบบแผนนะคะเขาจะมีการตั้งแต่ระดมทุนนะคะ อันที่2ก็คือลงพื้นที่จริงมาดูพื้นที่จริงนะคะ มีการจัดการบริหารน้ำอย่างดีนะคะ ที่สำคัญค่ะ มีส่วนช่วยนะคะของชุมชนจะมาช่วยดูแลป่าไม้ของเรานะคะ และมีการติดตามผลไม่ต่ำกว่า 10 ปีค่ะ เราก็เชื่อว่าในการปลูกป่าในวันนี้นะคะ ตั้งแต่เราลงต้นกล้าจนถึงวันที่ต้นไม้เติบโตนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่เติบโตอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอนค่ะ
คิดว่าโครงการนี้ค่ะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับ ITMX ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกับตลาดหลักทรัพย์นะคะ เป็นโครงการเพื่อสังคมแล้วก็ช่วยสิ่งแวดล้อมนะคะ อยากให้บริษัททำอย่างต่อเนื่องนะคะ จะได้มีผืนป่าเยอะๆค่ะ
เป็นเกียรตินะคะที่ได้มาทำอะไรร่วมกับชุมชนค่ะ เพราะว่าต้นไม้นะคะก็เปรียบเสมือนรากเหง้าของชุมชนนะคะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาปลูกให้เป็นมรดกให้กับชุมชนนะคะ
ที่ว่าให้ประโยชน์กับชุมชนอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดโลกร้อนนะครับช่วยให้อากาศดีขึ้นต่างๆ แล้วก็ยังเป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชนได้ด้วยนะครับผม
ต้นไม้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยช่วยเปลี่ยนก๊าซเสียที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ให้เป็นออกซิเจนที่เราใช้หายใจกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
เรารู้สึกว่าโลกมันร้อนขึ้น ก็เลยอาสาสมัครมาขอเป็นส่วนหนึ่งในการมาปลูกป่าครั้งนี้ด้วยครับ
ก็รู้สึกดีนะครับที่เข้ามาได้ร่วมแล้วก็เห็นผลประโยชน์ของการลดคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่บนอากาศนะครับแล้วก็ช่วยเป็นประโยชน์ต่อชุมชน
แนวการปลูกของป่าชุมชนบ้านสกลึกนะครับทำยังไงถึงจะปลูกต้นไม้แล้วไม่ตายแล้วให้รอดทุกต้นก็เลยมีโครงการที่จะทำถังน้ำขึ้นไป เพื่อจะดึงน้ำจากร่องลำห้วยที่อยู่ไม่ห่างมากนัก เพื่อจะขึ้นมาถัง แล้วก็ทำระบบน้ำหยดให้กับต้นไม้ ตัวผมเองการันตีได้ว่าจะดูแลต้นไม้ของท่านที่มาปลูกทุกต้นในวันนี้ให้มีความเจริญงอกงาม อยากให้ผู้ที่มาปลูกในวันนี้กลับมาดูต้นไม้ของท่านอีกว่ามันโตแค่ไหนต่อไปวันข้างหน้าป่าตรงนี้อาจจะเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของป่าชุมชน ขอให้สัญญาเลยนะครับว่าต้นไม้ของท่านที่มาปลูกเจริญเติบโตแน่นอน แล้วก็ไม่ตายสักต้นครับ
สำหรับโครงการเพาะรักป่าก็เป็นโครงการสำคัญที่ให้โอกาส National ITMX ในการคืนสู่สังคม ให้โอกาสพนักงาน ITMX ในการทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ แล้วก็สร้างผลประโยชน์ที่ยั่งยืนนะครับไม่ได้เป็นกิจกรรมที่จบในวันเดียว ให้คืนต่อสังคมอย่างต่อเนื่องต่อไปในอนาคต